สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 16 เมษายนนะคะ หลายคนอาจจะถูกหวยนะ ดีใจด้วย บางคนก็ไม่ถูกหวยก็มาลุ้นราคาทองกันต่อนะจ๊ะ วันนี้เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิมนะจ๊ะ จะเห็นว่าเมื่อวานนะราคาปรับตัวขึ้นสูงนะ แล้วก็ทะลุกรอบของ Time Frame Daily ขึ้นมาแล้ว กรอบของ Time Frame Daily อยู่ที่ 1758.56 เนาะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นน่ะมันมี support สำคัญของ Time Frame Monthly เนี่ยอยู่ที่ 1764.24 ตอนนี้มันก็ทะลุทั้ง 2 แนวขึ้นไปนะทำ New High ใหม่นะคะ แล้วก็เปิดแท่งนะคะเหนือแนวนี้อยู่ แต่ว่า Time Frame เนี้ยการที่มันจะดูว่าเฮ้ยมันจะขึ้นต่อได้หรือเปล่า แท่งปิดเหนือแนวนี้ได้ก็ขึ้นต่อได้แบบสบายใจนั่นเองนะจ๊ะ แต่สัญญาณ red กดดันเนี้ยก็มาตั้งแต่เปิดสัปดาห์มาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้มันปรับตัวสูงขึ้นก็มันก็ย้ายขึ้นมาข้างบน เราจะเห็นว่าแท่งราคาเริ่มที่จะทะลุรั้วที่เป็นกรอบแข็งแรงขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าการผ่านของมันนั้นยังไม่ได้ confirm 100% นะจ๊ะ เพราะว่าแท่ง daily อ่ะมันกำลังเขาดาวอีก 11 ชั่วโมง มันจะทำสำเร็จหรือเปล่างั้นต้องไปลุ้นที่ time frame ย่อยด้วย แล้วก็เดี๋ยวลุ้นจบแท่งวันนี้ ก็อาจจะเห็นผลสัปดาห์หน้าหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะ time frame ย่อยอาจจะมีอะไรแบบว่าวูบวับขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่เทรนด์ของเขานะคะยังเป็น ขาลงอยู่นะคะ แล้วก็สัญญาณเทรนด์ CCI นะคะพุ่งขึ้นนะคะเหนือ 100 แบบรุนแรงมากเลยเป็นเส้นตรงเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานก็พุ่งขึ้นแรงนะคะ และณปัจจุบันเป็นยังไงก็คือ ตอนนี้แรงซื้อมันพักตัวค่อนข้างแรงอยู่นะคะ แล้วก็แรงขายนั้นไม่มีเลย แล้วถ้าเทียบแรงซื้อกับแรงขายที่ time frame นี้ก็ แรงซื้อยังเหลือเยอะกว่า แต่ว่าถ้ามันน้อยทั้งคู่ก็คือภาพรวมๆมันยังดูน้อยทั้งคู่ ถ้าใครฟื้นก่อนก็คนนั้นชนะประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปเช็คที่ time frame ย่อยนะ ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานก็ทำ new high ตรงราคานี้นะคะ 1769.57 นะ แล้วก็สัญญาณ over ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะจ๊ะ เพราะฉันสูงที่สุดแล้วใน time frame นี้นะคะ แล้วก็ red dot เนี่ยก็มาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าเขาก็ต้องขึ้นนะ เมื่อวานสาเหตุที่ราคาทองคำขึ้นหลักๆนะคะ ก็เป็นมาจาก นักลงทุนก็ตกใจข่าวของ ที่คุณลุงโจไบเดนนะคะ คว่ำบาตรคุณลุงปูติน ไล่ทูตรัสเซียออกจากสหรัฐ10 คนเพราะว่าเขาตอบโต้ที่ เขากล่าวหาว่า กล่าวหาหรือมีหลักฐานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไปตามข่าวเองนะ ว่าคุณ ปูตินนะคะแทรกแซงการเลือกตั้งในสหรัฐอะไรทำนองนี้นะคะ เขาก็เลยตอบโต้ด้วยการไล่ทูตออกไปเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ คุณลุงปูตินก็สัญญาว่าข้าจะตอบโต้ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังประเด็นนั้นอีกทีอยู่นะคะ พอเมื่อคืน action ของคุณลุงไบเดนใช่ไหม เดี๋ยวต้องมีอีกระลอกหนึ่งอะของคุณลุงปูตินนะจ๊ะทีนี้ แต่ว่าลักษณะทางเทคนิคคือตอนนี้มันติดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ คือเป็นกรอบของ time frame 4 ชั่วโมงแล้วระหว่าง 1769.57 นะคะ อันนี้กรอบข้างบน แล้วกรอบข้างล่างของเขาคือ 1732.46 ซึ่งกรอบนี้ก็กว้างมากเลยนะจ๊ะทุกคน มาดูกัน 3,600 กว่าจุดนะคะ อันนี้คือกรอบแข็งแรงของที่ time frame 4 ชั่วโมงนะจ๊ะ ณ ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ประกอบกับเมื่อวานนะคะ ตัวเลข bond yield นี้ดิ่งลงแบบรุนแรงมากเลย มันก็ทำให้ดอลลาร์อ่อนนั่นเองนะคะ มันก็เลย หนุนราคาทองคำขึ้นมา แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานเนี่ยออกมาดีมากทุกตัวเลยนะ ไม่ได้ช่วยพี่เขาเลยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสรุปว่า bond yield กับ ข่าวของคุณลุงไบเดนนี่ทำให้ราคาทองคำหนุนขึ้นมากกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะจ๊ะ โอเค แล้ว สร้างกรอบตรงนี้แล้วยังไงต่อ เทรนเป็นขาขึ้นอยู่นะจ๊ะ สัญญาณเทรน CCI นั้นบ่งชี้ว่า แรงซื้อนะพักตัวแรงนะคะ แต่ว่ามันก็เริ่มที่จะแบบเฮ้ย เริ่มอยากจะมีมาบ้างแล้วนะ แล้วก็แรงขายนั้นไม่มีเลยนะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญวันนี้อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ 1769.57 วัดใจว่าอะไร วัดใจและว่าถ้าบางทีก็มีโอกาส test นะ เพราะว่าแรงซื้อใน time frame ย่อยๆ อาจจะยังเหลืออยู่ แม้ว่าใน time frame ใหญ่มันจะพักตัวค่อนข้างแรงแล้วก็ยังไม่ได้ฟื้นนะจ๊ะ มันอาจจะ test ได้นะคะ 1769.57 อีกรอบนึง แต่ว่าจะผ่านหรือเปล่านั้นต้องตามดูแท่ง 4 ชั่วโมง ถ้าแท่ง 4 ชั่วโมงขึ้นไปยืนเหนือ 1769.57 ได้นะคะ ราคาทองคำก็มีโอกาสขึ้นต่อนะจ๊ะ เลเวลถัดไปถ้ามันขึ้นต่อมันจะไปไหนก่อน เอามาดูกัน เลเวลของ resistance ถัดไปในกรณีที่มันยืนแท่งเหนือได้ในเคสที่แรงซื้อมันฟื้นนะคะ ถัดไปอยู่ที่ 1775.52 นะคะ แล้วก็ระยะสวิงด้านบนนะคะ indicator วัดให้ที่แถวๆ 1805.13 นะ โอเคนะ อันนี้ก็ต้องตามดูกันอีกทีว่ามีโอกาสขึ้นไปถึงสุดข้างบนโน่นหรือเปล่านะคะ ก็รอดู action ของคุณลุงปูตินด้วยก็ดีนะคะ อันนั้นต้องระวังนะจ๊ะ โอเค อันนี้เห็นด้านบนละ ทีนี้ในเคสที่แบบว่า บางทีมัน test หลายทีแล้วมันก็ไม่ผ่านแนวนี้ เพราะว่า อาจจะเป็นได้เหมือนกันที่แบบว่ามันขึ้นมาแรงแล้วเมื่อวานน่ะ มันก็มีการย่อตัวของราคาได้ทางเทคนิคนะจ๊ะทุกคน หรือบางทีแบบว่าคุณลุงปูตินยังไม่ action อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีเหตุการณ์นักลงทุนแอบเทขายก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะอันนี้ก็ให้ระวังอยู่ เดี๋ยวไปดูแนว support สำคัญนะคะ ในเคสที่แบบว่า เฮ้ย แรงซื้อมันตกเรื่อยๆ แล้วก็แรงขายเริ่มแบบมาบ้างใน time frame ย่อยเนี่ย มันจะย่อลงได้ถึงไหนโอกาสย่อนะคะ ก็ จริงๆมองว่าถ้า resistance ไหนที่มันทะลุขึ้นไปแล้วมันก็ turn มาเป็น support ได้เนาะ เมื่อช่วงเช้ามันก็เลยมาชะลอชะลอ คือมันย่อลงมาแล้วชะลออยู่แถว1758.56 เนาะ ถึงไม่ได้แตะซะทีเดียวก็ถือว่าอยู่ในโซนเดียวกันนะ โอเค ก็เลยตีรวมๆว่าแถวนี้เป็นโซนของแนวรับแรกนั่นเองนะจ๊ะ โอเค แต่แนวรับจริงๆเขาอยู่ตรงไหนเอามาดู H1 ที่ time frame H1 นะคะ ตอนนี้ราคาเริ่มกำลังติดอยู่ในกรอบย่อย support กับ resistance ของเขาจริงๆนะคะ อยู่ตรงระหว่าง support ที่ 1761.39 นะคะ กับ resistance ที่ 1766.09 ตอนนี้กำลังถูกบีบอย่างรุนแรงในกรอบแคบๆนะคะกำลังชิงดีชิงเด่นกันอยู่ระหว่างแรงซื้อกับแรงขาย ว่าใครจะฟื้น แต่โดยภาพรวมณปัจจุบันคือเนี่ยเส้น CCI เนี่ยมัน flat ขนาดนี้ก็ ตีความได้ว่าแรงซื้อกับแรงขายนี้ไม่มีเลยทั้งคู่นะคะ แต่ดูแรงซื้อจะยังเยอะกว่าอยู่นะคะ เทรนด์ก็เป็นขาขึ้นอยู่ แต่สัญญาณกดดัน Red Dot นี้ก็มาแล้วนะคะ ก็มีนัยสำคัญว่า ราคาอาจจะเริ่มชะลอตัวในการขึ้นได้นะจ๊ะ โอเค เห็น support ใกล้สุดแล้วนะ 1761.39 นะ ก็ตีรวมๆว่ามันอยู่ อันเดียวกันกับอันนี้นะครับ แล้ว support ถัดมาล่ะในเคสที่แรงซื้อมันฟื้นแทน เพราะสัญญาณกดดันก็เริ่มมาแล้วตั้งแต่ time frame daily หรือว่าแบบ เฮ้ย ขอพี่ลงบ้าง พี่ขึ้นไปเยอะแล้ว อะไรทำนองนี้นะจ๊ะ support ถัดมานะคะ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ 1749.20 นะคะ แล้วก็กรอบข้างล่างของ time frame 4 ชั่วโมงก็จะอยู่ที่ 1732.46 เหมือนเดิม โอเค แล้วถัดจาก 1732 ก็เป็นกรอบของ support time frame daily นะคะ อยู่ที่ 1723.58 แล้วไปดูระยะสวิงด้านล่างล่ะ ระยะสวิงด้านล่างสุดนะคะ indicator วัดให้อยู่ที่แถวแถว ขอเป๊ะๆหรอ แถวลบร้อยเนี่ย 1768.55 นะคะ แถวนี้นะจ๊ะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ตามดู time frame 4 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมทุกวันเลยนะ คือต้องดูว่าแรงซื้อที่เขาแบบเฮ้ยยังมีเยอะกว่าเนี่ยพี่เขาฟื้นไหม ถ้าพี่เขาฟื้นเนี่ยพี่เขาก็มีโอกาสไป test และยืนได้นะจ๊ะ แต่ถ้าพี่เขาไม่ฟื้นเนี่ยก็ให้ระวังการเทขายของนักลงทุนหน่อยก็ดีนะคะ แล้วก็ดูตามแนวรับที่เราบอกไปนะคะ พิจารณาทีละแนวรับนะ แต่ถ้าแรงขายเข้าบ้างก็มีโอกาสลงมาถึงกรอบของ time frame 4 ชั่วโมงได้อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่อย่าลืมระมัดระวังข่าวที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ด้วย มาดูตัวเลข bond yield ด้วยนะคะ เมื่อวานเนี่ยลง เมื่อวันก่อนเราบอกว่าเขาลงแบบใหญ่โตใช่ไหม เมื่อวานลงใหญ่โตกว่านะคะ แล้วทีนี้เขาก็มีการ rebound ขึ้นมานะคะ เกินครึ่งแล้วนะจ๊ะทุกคน เมื่อวานติดลบไปถึง-5 วันนี้บวกขึ้นมา 3.37% เนาะ ก็มีการ rebound ขึ้นมาเล็กน้อย ตัวนี้ยังเป็นตัวสำคัญที่มีผลต่อราคาทองคำในช่วงนี้อยู่นะจ๊ะทุกคน โอเค วันนี้ก็อย่าลืมนะคะระมัดระวังในการเทรดด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ